สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะโดยเฉพาะตัว Altcoin XRP นะครับและตัว Solana นะที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ตัว Bitcoin เองนะก็อยู่เหนือ 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอยู่นะตอนนี้ 101,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ XRP ก็ยังร้อนแรงไม่หยุดนะ ราคาพุ่งขึ้นมา 7% นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นมา 44% ในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับมูลค่าทางตลาดนั้นเนี่ยเกือบจะแตะ 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ เรียกว่าถ้าขึ้นไปจากนี้ประมาณ 2 เท่านั้นเนี่ย มูลค่าตลาดนั้นเนี่ยจะไปแซงตัว Ethereum ได้เลยนะ ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะเห็น XRP นั้นเนี่ยแซงตัว Ethereum ได้นะเพราะว่าจริงๆในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมา XRP นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนะประมาณเกือบ 100% เลยนะครับในขณะที่ Ethereum นั้นเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะถ้าทำซ้ำแบบนี้ในอีกสักเดือน 2 เดือนนั้นเนี่ยผมคิดว่า XRP มีมูลค่าตลาดแซง Ethereum ได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของภาพใหญ่นะถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบนะครับตัวสินทรัพย์คริปโตนั้นเนี่ยเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์ตัวอื่นๆ Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 นะครับมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 2 ล้านล้านเหรียญนะ เป็นรอง Amazon นะครับ Alphabet นะครับ Microsoft Nvidia Apple และก็ทองคำนะครับ หนึ่งในนั้นนะเนี่ย Ethereum ก็ติดอันดับเหมือนกันนะติดอันดับ top 50 เหมือนกันนะครับมูลค่าตลาดประมาณสัก 405,000 ล้านเหรียญนะก็มีมูลค่าตลาดอยู่เหนือบริษัทใหญ่ๆและหลายบริษัทเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าลงมาดูเรื่อยๆนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นนะตัว XRP นั้นเนี่ย ขึ้นมาอยู่ในท็อป 100 แล้วนะครับมีมูลค่าตลาดประมาณสักเกือบ 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะ ก็มีมูลค่าตลาดนั้นเนี่ยอยู่เหนือ บริษัทใหญ่ๆหลายๆบริษัทเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจ่อๆนะครับ Goldman Sachs ด้วยนะ Walt Disney นะครับ General Electric นะถ้าขึ้นไปที่แตะ200 billion นั้นเนี่ยผมคิดว่า แซงหน้าบริษัทใหญ่ๆนะครับได้หลายบริษัทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น McDonald's Pepsi นะครับ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของภาพใหญ่นะ ส่วนความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่จะมีผลนะกระทบนะกับตัวตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่า ยุคก็เรียกว่าเป็นยุคทองใหม่ของคริปโตในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับตัว Bitcoin นะแล้วก็เอาคอยหลายตัวนั้นเนี่ย เตรียมที่จะทะยานนะในยุคของทรัมป์นะครับหลังจาก 4 ปีของการควบคุมอย่างเข้มงวดนะภายใต้รัฐบาลไบเดนนะครับชุมชนคริปโตในสหรัฐนั้นเนี่ย ก็กำลังเฉลิมฉลองนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับไม่ใช่แค่ในสหรัฐนะทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งนะพร้อมกับแนวนโยบายที่เป็นมิตรต่อคริปโตนะซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนี้ไปตลอดกาลนะครับ หนึ่งในความเคลื่อนไหวที่สำคัญคือการแต่งตั้งเดวิดแซกนะเป็นหัวหน้าด้าน AI และคริปโตนะครับรวมถึงการเสนอพอลอาคินนะครับเป็นหัวหน้าด้าน AI เป็นประธาน SEC นะครับ ซึ่งทั้งคู่มีท่าทีสนับสนุนคริปโตอย่างชัดเจนนอกจากนี้ทรัมป์นั้นเนี่ยยังออกคำสั่งบริหาร เพื่อออกคำสั่งนะเพื่อจัดตั้ง Bitcoin Reserve นะครับและยุติการ debanking นะซึ่งเป็นการที่ธนาคารปฏิเสธให้บริการแก่ธุรกิจคริปโตนะครับ <coughs> ซึ่งผลกระทบที่ชัดเจนนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าธนาคารสามารถจะให้บริการคริปโตได้โดยไม่ต้องกลัวแรงกดดันจากหน่วยงานกำกับดูแลอีกต่อไปนะและบริษัทคริปโตที่เคยย้ายออกไปยังต่างประเทศนั้นเนี่ยก็กำลังพิจารณากลับมาสหรัฐอีกครั้งนะครับ ส่วนบทบาทของ Bitcoin ในยุคของทรัมป์นั้นเนี่ย Bitcoin เองก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมคริปโตนะครับโดยการจัดตั้ง Bitcoin Reserve ก็ถูกมองนะครับว่าเป็นการให้ความสำคัญกับ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ที่มีศักยภาพ สำหรับการสำรองการเงินระดับประเทศนะครับหากนโยบายนี้เกิดขึ้นจริงจะเพิ่มความต้องการในตลาดและสร้างแรงหนุนให้ Bitcoin มีบทบาทมากขึ้นในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ นอกจากนี้นั้นเนี่ยก็นอกจาก Bitcoin แล้วเนี่ยก็ยังมีข่าวนะว่าตัว Solana นะครับตัว Stablecoin USDC และ Ripple XRP เองนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสจะเป็นreserve เหมือนกันนะครับ Solana เองกำลังได้รับความสนใจนะจากรัฐบาล ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีความเป็นไปได้ที่ Solana จะได้รับการส่งเสริมให้เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิตอล ที่สำคัญนะของทางสหรัฐด้วยนะครับUSD Coin นะซึ่งเป็น Stablecoin นั้นเนี่ยก็ ถูกพิจารณานะครับด้วย เช่นกันนะครับจะถูกพิจารณาด้วยเช่นกันนะ ซึ่ง และนะครับตัว XRP เองด้วยนะก็ มีจุดเด่นในเรื่องของการโอนเงินข้ามประเทศนะครับอย่าง รวดเร็วและด้วยต้นทุนต่ำนะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้นำอุตสาหกรรมรวมถึงการพิจารณาให้เป็นส่วนหนึ่งของ American First นะครับ Strategy ด้วยนะ การเคลื่อนไหวในนี้นั่นเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงเหมือนกันนะครับกับตัว XRP นอกจากนี้นั้นเนี่ยวุฒิสภา ดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะตัว เอาคอยนะครับอย่าง Solana นะและ XRP Solana นะ XRP Litecoin HBAR นั้นเนี่ยก็มีบริษัทจัดการการลงทุนเนี่ยขอนะอนุมัติตัว เริ่มที่จะขออนุมัติตัว Bitcoin ตัว Spot ETF แล้วนะครับ Solana เองนั้นเนี่ย First Deadline นะอยู่ที่วันที่ 25 เดือน 1 นะต้องมาลุ้นกันว่าจะได้รับอนุมัติหรือเปล่านะครับในช่วงปลายเดือน นี้นะ นอกจากนี้นั้นเนี่ยนอกจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย รัฐต่างๆนะครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มที่จะ เริ่มนะออกกฎหมายนะผลักดันให้เกิด การเก็บนะตัว Bitcoin ใน Reserve ของในแต่ละรัฐแล้วนะ ก็มี 8 รัฐนะครับที่ผลักดันเรื่องนี้อยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว New Hampshire นะ อลาบามานะฟลอริดานะเพนซิลเวเนียเท็กซัสโอไฮโอนอร์ทดาโกตานะครับ โอลาโฮมานะ ซึ่งก็เป็นรัฐนะครับที่อาจจะ ทำนะก่อนรัฐบาลกลางนะของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะวุฒิสภาซิเนียลูมิสนะได้ส่งจดหมายถึง FDIC นะครับหรือ Federal Deposit Insurance Corporation นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานอิสระของรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับระบบการเงินและธนาคารนะครับ วุฒิสมาชิกซิเนียลูมิสเนี่ยส่งจดหมายนะเพื่อเรียกร้องเรื่องการทำลายเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและขัดขวางการตรวจสอบของวุฒิสภาโดยเอกสารดังกล่าวนั้นเนี่ยครอบคลุมการ จัดการธนาคารนะครับเรื่องธนาคาร Signature และ Silvergate นะครับและการพัฒนากฎระเบียบคริปโตนะลูมิสเตือนนะว่าหากพบการปกปิดข้อมูลจะมีการส่งเรื่องให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินคดีนะครับนอกจากนี้เธอเรียกร้องให้ FDIC ยุติการกระทำดังกล่าวทันทีนะเพื่อส่งเสริมความโปร่งใสในอุตสาหกรรมคริปโตและสนับสนุนการพัฒนากฎระเบียบที่เหมาะสม ในสหรัฐอเมริกาเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นในระบบการเงินและธุรกิจคริปโตในประเทศด้วยนะ นะครับนั่นก็แล้วก็ยังมี ข่าวออกมานะว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นะซึ่งเตรียมจะประกาศให้คริปโตเคอเรนซีเป็นความสำคัญระดับชาตินะครับ National Priority นะตามรายงานจากบูมเบิร์กด้วยนะครับ การเปลี่ยนท่าทีนี้เนี่ยก็สะท้อนถึงความพยายามของสหรัฐที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในวงการคริปโตและเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งอาจช่วยดึงดูดการลงทุนและนวัตกรรม กลับมายังประเทศนะครับหลังจากหลายบริษัทต้องย้ายไปต่างประเทศเนื่องจากแรงกดดันในด้านกฎระเบียบในช่วงยุคของ โจไบเดนนะครับและแกรี่เกนสเลอร์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี ข่าวนะว่าทางว่าที่รัฐมนตรีคลังนะของในยุคของทรัมป์นั้นเนี่ยสกอตต์เบรเซนนั้นเนี่ย บอกนะครับว่าไม่มีเหตุผลนะที่ รัฐบาลสหรัฐนั้นเนี่ยหรือ Central Bank จะมีตัว digital currency นะครับ <coughs> พูดแบบนี้นั้นเนี่ยแน่นอน ก็ไปมองถึง Stablecoin นะที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นั้นเนี่ย น่าจะ มีการได้รับการยอมรับมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น USDT USDC หรือแม้แต่ตัว RLUSD ของ Ripple เองนะครับ นี่ก็เป็น นะ US based cryptocurrency นะครับที่ มีจุดกำเนิดอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ จับตาดูกันต่อไปนะผมคิดว่าโดยเฉพาะตัว XRP นะค่อนข้าง น่าจับตามองเหมือนกันนะครับว่ามูลค่าตลาดเนี่ยจะ กลับขึ้นมาอยู่ในอันดับ2ได้หรือเปล่านะครับ แค่อีกขึ้นไปประมาณสัก 100% นั้นเนี่ยก็แซง Ethereum ได้แล้วนะจริงๆเรา ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับตัวราคา XRP นะผมจะลอง overlay นะตัว อันนี้เป็นราคาของตัว Ethereum นะครับแล้วก็เส้นสีชมพูนั้นเนี่ย อันนี้เป็นราคาของ XRP นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ overlay นะครับตัวราคาของ Ethereum นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่า แท่งเทียนนั้นเนี่ยคือ ราคานะของตัว XRP นะครับ ส่วนเส้นสีชมพูนั้นเนี่ยคือ ราคานะของตัว Ethereum นะครับ คือจะสังเกตเห็นได้เลยนะว่าช่วงประมาณสัก ตั้งแต่ ปลายเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานั้นเนี่ย XRP พุ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณสักปลายเดือนธันวาคมนะ XRP พุ่งขึ้นไปนะครับ จริงๆถ้าจะวัดนั้นเนี่ยผมว่าวัดประมาณสักปลายเดือน นะช่วงที่ ทะลุนะเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปนั้นเนี่ยประมาณ วันที่ 10 เดือน November ก็ประมาณสัก2 เดือนที่แล้วนะครับ XRP พุ่งขึ้นมา 446% หรือ 4 เท่านะครับจากระดับประมาณสัก 0.5 เหรียญนะขึ้นมาประมาณสัก 3.3 เหรียญนะครับ 4 เท่านะในขณะที่ถ้าดู Ethereum นะในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ย ในช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเราดูราคาของตัว Ethereum นะ ช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายน ประมาณช่วงนี้แล้วกันนะครับพุ่งขึ้นมาแค่ 43% เองนะครับ XRP พุ่งขึ้น ด้วยอัตราเร่ง 10 เท่านะครับเทียบกับEthereum นะดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อไปอีกสักเดือน 2 เดือนนั้นเนี่ย ไม่ยากเลยนะที่ XRP นั้นเนี่ยจะมีมูลค่าตลาดแซงนะตัว Ethereum ขึ้นไปได้นะครับ โอเค Solana ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จับตามองที่น่าจับตามองนะครับที่มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติตัว ETF ด้วยนะในช่วงปี 2025 นี้นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับใน สหรัฐอเมริกานะครับและสิ่งที่ และ ผลกระทบนะที่จะมีผลกระทบกับตัวตลาดคริปโตด้วยนะครับ คลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ